เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนเพื่อนพี่น้องสนองนงเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับเพื่อนเพื่อนน้อยสำหรับวันนี้นะครับผมในช่วงยามมื้อเช้านะครับแต่เช้าแต่เช้าเลยนะครับเนาะนะครับเพื่อนเพื่อนเฮาสิมาพบกับเพื่อนเพื่อนแต่เช้าเลยมื้อนี้นะครับผมสีคิ้วหูตามาเลยนะครับเนาะหน้าเพิ่นสวยอยู่นะครับเพื่อนนี่นะครับเนาะมาแต่เช้าเลยมื้อนี้โอ้ว่าซั่นแอดเอ้ยว่าซั่นเจ้าสิบ่ได้ผูกแขนเดี๋ยวมื้อนี้มาแต่เช้าแท้ว่าซั่นว่านะครับผมบ่มาแต่เช้าจังได๋นะครับเพื่อนๆเนาะก็คิดนำเพื่อนๆนี่ละนะครับเนาะอืมนะครับเนาะก็จะเอ่อมาแต่เช้าจังหน่อยเพราะว่านะครับเพื่อนๆเพิ่นก็ถามมาว่านะครับผม ลงเลขล่างให้เพิ่นไปวันก็เลย เลขวิ่งล่างนะครับวิ่งล่างรูดล่างเนาะนะครับผมใน คลิปเมื่อวานนี้นะครับผมแล้วก็ในมื้อนี้นะครับผมก็เลยถามอีกนะครับว่าบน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 มาสั่นบนมาสั่นมา ได้ล่างแล้วก็ยังบนนะครับผมได้บนแล้วก็ยังล่างได้นะครับเนาะเพราะว่ามีสองอย่างนั่นเองนะครับเพื่อนๆเนาะบ้านที่เพื่อนๆก็เลยว่าเอาบนมานำบนบนบนมาสั่นว่านะครับผมก็เลยมาวิ่งบนนะครับผมในคลิปนี้วิ่งบนตัวเดียวโคโลเลยนะครับโคโลเลยสำหรับผู้ที่ลงทุนนะครับผมอยู่ในสถานอยู่ในอันมองอันนี้เบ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 เพื่อนเนาะนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมนี่เฮากะสิเอาเลขวิ่งให้เพื่อนๆไปเลยนะครับเนาะนะครับผมแล้วเลขวิ่งเลขวิ่งนะครับผมวิ่งบนตัวเดียวนะครับเฮาสิไปเบิ่งกันเลยนะครับเพื่อนๆเนาะในวันนี้สิได้เป็นตัวไหนนะครับเพื่อนๆเนาะเฮาสิไปเบิ่งสูตรที่หนึ่งนะครับเนาะสูตรที่หนึ่งนี่วิ่งบนตัวเดียวนะครับเนาะนี่นะครับเนาะในสูตรนี้นะครับเพื่อนๆตำแหน่งเข้ามาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะนะครับผมก็คือเนี่ยครับหลักแสนหลักร้อยนี่ครับหลักแสนหลักร้อยหลักสิบหน่วยล่างนะครับผมหน่วยสอง สิบ สิบสามหน่วยสามร้อยสี่นะครับเนาะบวกสามคงที่ได้เลขตัวเดียวโคโลเลยนะครับเพื่อนๆมาที่นี่ประมวลผลหลักแสนเลขสอง นะครับหลักร้อยเลขสี่ นะครับเนาะหลักสิบเลขหนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่งเป็นสองนะครับหน่วยล่างก็คือตัวนี้นะครับเนาะนะครับผมสอง สามเทียนะครับเนาะสามเทียเป็นหก เป็นหกนะครับเนาะเป็นหกนะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับเก้านะครับตัวหลักหน่วยครั้งที่สองนะครับเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดได้เจ็ดนะครับหลักสิบครั้งที่สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ครั้งได้ศูนย์ สี่ที่ได้นะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สามเลขหนึ่งนะครับหลักร้อยครั้งที่สี่เลขหกนะครับสองเทียหก หกเป็นสองได้สองนะครับเนาะบวกสามคงที่บวกกันเลยนะครับสองบวกสี่เป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะครับสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ดได้เจ็ดเนี่ยได้เจ็ดนะครับเนาะเลขออกสี่หนึ่งเจ็ดเลขเจ็ดไปหลักหน่วยนะครับเลขเจ็ดไปหลักหน่วยเลยเด้นะครับเนาะไปหลักหน่วยนะครับผมเลขเจ็ดตัวนี้ไปหลักหน่วยเลยนะครับแล้ววันในงวดต่อมานะครับประมวลผลได้เลขหกนะครับเลขหกอ๋อเลขออกหกหาสองไปหลักร้อยพะนะเบ้ยไปหลักร้อยนะครับเนาะนะครับผมแล้วงวดต่อมานะครับได้เลขเจ็ดนะครับเลขออกแปดเจ็ดสามนะครับเพื่อนๆนะแปดเจ็ดสามเลขเจ็ดไปหลักสิบนะครับเนาะนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับได้เลขเก้านะครับเนาะเลขเก้าไปหลักร้อยพะนะนะครับหลักร้อยก็เอาคือเก้านะครับเนาะนะครับเลขวิ่งได้นะครับเนาะเอางวดต่อมาก็ได้เลขเก้าตัวเก้าก็ออกเก้าตัวเก้านี่ละออกเอาเอาออกแต่ว่าตัวเก้าอยู่นี่ละนะครับเนาะอืมแล้วจะไปทางไหนนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมอืมเจ้าออกได้อยู่แล้วแต่ว่าข่อยเสียเงินนะตีนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับต่อมาก็เป็นหลักได้เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งเลขหนึ่งตัวนี้ใครเนี่ยมาหลักสิบศูนย์หนึ่งเก้ามาหลักสิบนะครับแล้ววันที่นี่นะครับเพื่อนเนาะ งวดต่อมาได้เลขสามนะครับเลขสามไปหลักหน่วยออกเก้าศูนย์สามงวดต่อมาได้เลขเจ็ดเลขเจ็ดไปหลักสิบออกเจ็ดสองเจ็ดแล้วก็งวดต่อมาเลขเลขสองนะครับเลขสองเลขสองไปเลขหลักหน่วยนะแปดเจ็ดสองนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเนาะมางวดนี้นะครับประมวลผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้ไปที่เลขเก้านะครับเนาะตามตำแหน่งที่เฮาได้ประมวลผลขึ้นมาอย่างแน่นอนบ่มีผิดนะครับบ่ผิดเด้อบ่ผิดนะครับเพื่อนๆเนาะเอาทวนเพื่อนๆเบิ่งก็ได้หลักแสนนะครับคือเลขสองนะครับหลักแสนคือเลขสองนะวางเลขสองนะครับเนาะนะครับหลักร้อยคือเลข แปดนะครับหลักร้อยคือเลขแปดว่างแปดนะครับเนาะแล้วก็หลักสิบสองครั้งหลักสิบก็คือเลขเจ็ด สอง สองเป็นสี่นะครับได้สี่นะครับเนาะแล้วก็หลักหน่วยล่างสามครั้งหลักหน่วยล่างคือเลขศูนย์ ศูนย์ สามเทียก็ได้ศูนย์ได้ศูนย์นะครับเนาะแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่อุ้ยนะครับโอ้ยตายนะครับมันขยับเนาะนี่เดี๋ยวอันนี้นะครับเนาะหลักหน่วยครั้งที่สองนะครับหลักหน่วยครั้งที่สองก็คือเลขแปดนะครับผมไปทั้งหมดสามครั้งแปด สาม ยี่สิบสี่ได้สี่นะครับเนาะได้สี่วางสี่นะครับเนาะแล้วก็หลักสิบครั้งที่สี่เออหลักสิบครั้งที่สาม สี่เทียหลักสิบครั้งที่สามคือเลขศูนย์นะครับศูนย์สี่เทียก็ได้ศูนย์ได้ศูนย์นะครับเนาะหลักหน่วยครั้งที่สามนะครับก็คือเลขสองตัวนี้นะครับเลขสองนะครับเนาะแล้วก็หลักร้อยครั้งที่สี่ก็คือเลขแปด สองเทียแปด แปดเป็นหกบวกสามคงที่นะครับบวกกันเลยนะสองบวกแปดเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่บวกศูนย์เป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกศูนย์เป็นแปดบวกศูนย์เป็นแปด แปดบวกสิบ สองเป็นศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกสามเป็นเก้าได้เก้านะ ได้เก้านะครับเนาะเพื่อนเนาะ ได้เก้านะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับในสูตรที่หนึ่งนี่ได้เก้านะครับวิ่งบนตัวเดียวงวดนี้ได้เก้านะครับเนาะนะครับผม นะครับเพื่อนๆได้เก้านะครับได้เก้า นะครับเอาได้เก้าจะมาเขียนให้ยังว่าสั่นว่ามันมีอีกโยมีอีกโยนะครับเนาะมีอีกโย เฮาเสียเบิ่งสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองวิ่งบนตัวเดียวเช่นเดียวกันนะครับวิ่งบนตัวเดียวนะครับเนาะนะครับผมการประมวลผลของเฮานะใส่หลักพันหลักร้อยสี่สามครั้งหลักสิบล่างหลักหน่วยล่างสองครั้งนะครับเนาะหลักเดียวกันครับเอาประมวลผลไปเลยนะครับเจ็ดนะครับหลักพันได้เจ็ดนะครับหลักร้อยสามครั้งสามสี่สามสิบสองได้สองนะครับหลักสิบล่างคือเลขเก้านะครับหลักหน่วยล่างสองครั้งเก้าเก้าเป็นสี่นะครับสองสองเป็นสี่เนาะนะครับหลักสิบครั้งที่หนึ่งแปดแปดเป็นหกนะครับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่งหลักร้อยครั้งที่สองเลขเจ็ดหลักหน่วยครั้งที่สองเลขเก้าหลักร้อยครั้งที่สามเลขหนึ่งสองครั้งหนึ่งหนึ่งเป็นสองเลขหลักสิบครั้งที่สามเลขศูนย์นะครับหลักหน่วยครั้งที่สามเลขหนึ่งสองเทียนะครับหนึ่งหนึ่งเป็นสองบวกห้าคงที่นะครับบวกกันเลยนะครับตำแหน่งนี้นะครับเนาะบวกกันเลยเก้าบวกสองเป็นเจ็ดเจ็ดบวกเจ็ดบวกสองเป็นเก้าเก้าบวกเก้าเป็นแปดนะครับแปดบวกสี่ แปดบวกสี่เป็นสองสองบวกสี่เป็นแปดสองบวกหกเป็นแปดแปดบวกหนึ่งเป็นเจ็ด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าเอาเอาไหม เก้าบวกสองเจ็ดบวกเจ็ดบวกสองเป็นเก้าเก้าบวกเก้าเป็นแปดแปดบวกสี่เป็นสองสองบวกหกเป็นแปดแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าเก้าบวกเจ็ดเป็นหกหกบวกเก้าเป็นห้าห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ดเจ็ดบวก เจ็ดบวกสองเป็นเก้าเก้าบวกห้าเป็นสี่ได้สี่ครับได้สี่นะครับเนาะนี่นะครับเนาะได้สี่นะครับได้สี่บาทนี้เลขสี่ไปหลักร้อยนะออกสี่หนึ่งเจ็ดนะครับเนาะงวดต่อมาได้เลขหาเลขหาเขาลักสิบออกหก ห้าสองนะครับเนาะแล้วงวดต่อมานะครับได้เลขแปด แปดเข้าไปหลักร้อยแปดเจ็ดสามเนาะแล้วก็งวดต่อมาได้เลขศูนย์เลขศูนย์ไปหลักสิบออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับเนาะงวดต่อมาได้เลขเก้าไปหลักร้อยนะเก้าศูนย์หกเนาะนะครับเพื่อน งวดต่อมานะครับได้ศูนย์นะครับเนาะไปที่หลักร้อยนะครับศูนย์ หนึ่ง เก้า งวดต่อมาได้เก้านะครับเก้าไปที่หลักร้อยเก้าศูนย์สามงวดต่อมาได้เลขเจ็ด เจ็ดไปหลักสิบออกเจ็ดสองเจ็ดงวดต่อมานะครับได้เลขแปด แปดไปหลักร้อยแปดเจ็ดสองนะครับในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาที่เรียบร้อยแล้วได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะได้ไปที่เลขเก้านะครับเนาะได้เลขเก้านะครับเพื่อนๆได้เลขเก้านะครับเนาะเพราะว่าในสูตรนี้นะครับเนาะมักจะเข้าหลักร้อยเป็นส่วนใหญ่นะครับเนาะนะครับเข้าหลักสิบไปหนึ่ง สอง สามนะครับ มีหลักสิบอยู่สามงวดนอกจากนั้นหลักร้อยทั้งหมดเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกงวดนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเนาะบ้านที่นี้ได้เลขเก้าในงวดนี้นะครับได้เลขเก้าในสูตรที่สองนี่ก็ได้เลขเก้านะครับเพื่อนเนาะได้เลขเก้านะครับผมได้เลขเก้าเดี๋ยวให้เขียนเลขเก้าสินี่เนาะนะครับผมเลขเก้านะครับผมได้สูตรที่ นี่นะครับเลขเก้านะครับแล้วบ้านที่นี่นะครับ ในสูตรต่อไปเป็นสูตรที่สามนะครับนะสูตรที่สามตำแหน่งเขาประมวลผลเขาก็มากไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนะครับผมได้ตัวนี้เลยนะครับใส่หลักร้อยสองครั้งนะครับสองสองเป็นสี่สี่เป็นแปดนะครับเนาะ หลักสิบกับสองเทียหนึ่งหนึ่งเป็นสองนะครับแล้วก็หลักสิบนะครับหลักสิบล่างนี่ครับเนาะหาเทียนะครับเก้าห้าสี่สิบห้าได้หานะครับเนาะหลักสิบครั้งที่สองนะเลขหก แปดแปดเป็นหกนะครับหลักสิบครั้งที่สามเลขศูนย์นะครับหลักหน่วยครั้งที่สามหนึ่งหนึ่งเป็นสองนะครับแล้วก็หลักสิบครั้งที่สี่หลักสิบครั้งที่สี่หกหกเป็นสองคือกันนะครับเนาะหลักหน่วยครั้งที่สี่เลขสี่บวกแปดคงที่นะครับเนาะบวกกันเลยสองบวกแปดเป็นศูนย์บวกห้าเป็นห้าบวกหกเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นเจ็ดได้เจ็ดนะครับเนาะได้เจ็ดแล้วงวดต่อมาเลขออกสี่หนึ่งเจ็ดนี่เลขเจ็ดตัวนี้ไปที่หลักหน่วยนะครับเนาะนะครับงวดต่อมาในเลขหาเลขหาไปหลักสิบออกหกห้าสองงวดต่อมาในเลขเจ็ดเลขเจ็ดไปหลักสิบออกแปดเจ็ดสามงวดต่อมาได้เลขศูนย์นะครับเลขศูนย์ไปหลักสิบออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับแล้วงวดต่อมานะครับได้เลขหกเลขหกไปหลักหน่วยออกเก้าศูนย์หกนะครับแล้วงวดต่อมาได้เลขเก้าเลขเก้าไปหลักหน่วยเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้านะครับเนาะงวดต่อมานะครับได้เลขสามเลขสามไปที่หลักหน่วยนะครับเก้าศูนย์สามนะครับเนาะแล้วงวดต่อมานะครับได้เจ็ดนะครับเนาะ เลขออกไปที่สองเจ็ดสองไปที่หลักสิบนะครับเลขเจ็ดเนาะงวดล่าสุดนี่ได้เลขเจ็ดอีกนะครับได้เลขเจ็ดสองศูนย์เลยสองงวดเลยนะครับเนาะแล้วก็ได้ไปที่ตัวนี้นะครับเลขออกแปดเจ็ดสองนะครับเนาะไปที่หลักสิบนะครับงวดนี้ได้เลขเก้านะ ประมวลผลออกมาแล้วแล้วได้เลขเก้านะครับเพื่อนๆเนาะได้เลขเก้าเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเนาะ เลขเป็นเอกฉันท์ทั้งหมดในงวดนี้นะครับในงวดนี้ นี่ครับ เก้าเก้าเก้านะครับเนาะนะครับผม ได้ทั้งสามสูตรเลยนะครับสูตรที่หนึ่งได้เก้าสูตรที่สองก็ได้เก้าสูตรที่สามก็ได้เก้า นะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> นะครับผมเขาเรียกภาคเลยนะครับเนาะเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆบานสถิติเฮาสิมาเบิ่งการเทียบสถิตินะครับเนาะในสามสูตรนะครับ เลขนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่สองสูตรที่สามนะครับในงวดนี้นะครับเจ็ด เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ดนะครับมันจะตรงกันเจ็ดนะครับมาหลักหน่วยนะครับเนาะมาหลักหน่วย นะครับผมเลขสี่มาหลักร้อยเลขเจ็ดสองตัวนี้ตรงกันมาหลักหน่วยนะครับเนาะแล้วงวดต่อมานะครับตัวนี้นะครับเนาะเลขหกตัวนี้ไปหลักร้อยแต่ว่าตัวมันตรงกันสองตัวนี้มันจะมาหลักสิบนะครับเนาะก็คือเลขห้าตัวนี้ครับห้าสูตรที่สองได้ห้าสูตรที่สามได้ห้าเลขห้ามาหลักสิบแล้วก็งวดต่อมานี่นะครับเนาะนะครับตัวนี้นะครับสูตรที่หนึ่งได้เจ็ดสูตรที่สองได้แปดสูตรที่สามได้เจ็ดแล้วมันจะตรงกันสองตัวคือเจ็ดนะครับเจ็ดมาหลักสิบนะครับแปดไปหลักร้อยนะครับตัวนี้นะครับเก้าศูนย์ศูนย์นะครับเก้าศูนย์ศูนย์เลขศูนย์สองตัวนี้ตรงกันก็จะมาหลักสิบนะครับเลขเก้าก็จะไปหลักร้อยนะครับเนาะนะครับแล้วงวดต่อมาเนี่ยครับเนาะมันจะตรงกันที่เก้านะครับแต่ว่ามันไปหลักร้อยเลยนะครับหลักสิบไม่มานะครับเก้า สองตัวไปหลักร้อยเลขหกตัวนี้ไปหลักหน่วยนะครับเนาะเนี่ยไปหลักหน่วยนะครับเลขหกตัวนี้ไปหลักหน่วยนะครับเพื่อนๆแล้วว่าในงวดต่อมานะครับเนาะตัวนี้หนึ่งศูนย์เก้านี่ตรงตรงๆเลยนะครับเนาะ เนี่ยหนึ่งศูนย์เก้านะครับ มาสามตัวเลยครับเลขหนึ่งเลขศูนย์ไปหลักร้อย เลขหนึ่งไปหลักสิบเลขเก้าไปหลักหน่วยมันบ่คือกันนะครับแต่มันมาทุกตัวนะครับเนาะมาทุกสูตรนะครับ ศูนย์หนึ่งเก้าเนี่ยครับมาทั้งสามตัวเลยนะครับเนาะมันบ่ชนเลยนะครับเนาะนะครับมันคนละตัวมันก็เลยมาสามตัวเลยนะครับแล้ววันที่นี้งวดต่อมานะครับเลยตรงกันไปที่เลขสามเลขสามไปหลักหน่วยเลขเก้าไปหลักร้อย นะครับงวดต่อมาเนี่ยตรงกันทั้งหมดทั้งเจ็ดตัวทั้งเจ็ดสามตัวเลยนะเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับเลขเจ็ดไปหลักสิบนะครับเลขเจ็ดมาหลักสิบตรงกันสามสูตรเลยนะครับเจ็ดเจ็ดเจ็ดไปหลักสิบ นะครับแล้วงวดต่อมานะครับ นี่นะครับเนาะงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะนี่งวดล่าสุดนี้ที่มันไม่ตรงกันนะครับเลขแปดไปหลักร้อยเลขเจ็ดไปหลักสิบเลขสองไปหลักหน่วยแปดเจ็ดสองนี่นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะถ้ามันบ่ตรงกันมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะมาตัวละหลักนะครับเนาะ นะครับผมแล้วบานเท่านั้นงวดนี้นะครับน่าเสียดายโอกาสเป็นมากๆเลยนะครับเพราะมันเป็นยังมันคือกันนี่นะนะครับเนาะ ถ้ามันบ่คือกันเนี่ยมันที่สามตัวตรงเลยนะนะครับเนาะ นี่นะครับ บ้านที่นี่มันได้เลขเก้าเลขเก้าก็จับไปที่เลขเก้าตัวเดียวเลยนะครับเนาะเลขเก้าตัวเดียวนะครับเนาะนะครับผมมันก็จะเด่นไปที่เลขเก้านะครับเนาะเด่นไปที่เลขเก้านะครับเพื่อนๆในเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับผมก็จะไปที่เลขเก้านะครับเนาะ เลขเก้าเลยวิ่งบนตัวเดียวไปที่เลขเก้า นะครับเนาะ นี่นะครับเพื่อนๆไปที่เลขเก้านะครับ แล้วบานในเลขเก้าตัวนี้มันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับเนาะเลขเก้าอยู่ตำแหน่งไหนเลขเก้านะครับตำแหน่งที่เราจับมานี่เลขเก้ามันจะอยู่ในหลักหน่วยนะครับเนาะนะครับเพื่อนๆเลขเก้ามันจะอยู่ในหลักหน่วยนะครับเนาะมันจะอยู่ในหลักหน่วยนะครับ นี่นะครับเนาะ นะครับคือเราจับเลขเก้านี่นะครับเลขเก้านี่มันชนทั้งสามสูตรนี่นะครับเนาะนะครับมันก็จะไปที่เลขเก้านี่ครับหลักหน่วยบนคือเลขเก้านะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเลขเก้าเด่นวิ่งบนตัวเดียว นี่นะครับผมวิ่งบนตัวเดียววิ่งบนนะครับวิ่งรูดบนนะครับเพราะฉะนั้นเลขเก้าตัวนี้จะไปอยู่หลักหน่วยเพราะฉะนั้นเลขก็จะเป็นนะครับผม x นะครับ x แล้วก็ เก้านะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมมันจะไปเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นเก้าตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้ก็หลักร้อยกับหลักสิบนะครับเลขเก้าจะมาอยู่หลักหน่วยนะครับเพื่อนๆเนาะเพราะฉะนั้นนะครับ ก็ศูนย์ เก้าถึงเก้าเก้าเลยจะเป็นไรไปละครับเพื่อนๆเพราะว่าวิ่งรูดนั่นเองนะครับเนาะวิ่งบนรูดบนคือรูดหลักหน่วยนะครับเนาะเอาเก้าไว้หลักหน่วยนะครับในเลขบนนะครับเนาะนี่นะครับผมเลขบนวิ่งเก้านะครับตัวเดียวนะครับเพราะว่ามาทั้งสาม นะครับผม นี่นะครับสามขุนพลนี่มาแล้วนะครับมาแล้วนี่นะครับเก้าเก้าเก้านี่นะครับเนาะเก้านะครับเนาะ เป็นหลักหน่วยบนคือเก้าฟันธงนะครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะทั้งสามสูตรนี่นะครับคือเลขเด่นวิ่งบนนะครับวิ่งบนรูดบนนะครับรูดเก้าวิ่งเก้าบนนะครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับเพื่อนๆได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมฟาร์มเรือทึดเท่าคล้ายๆมันสีนะครับผมเนาะนะครับผมนะมันก็หึมๆซื่อๆละนะครับเนาะนะครับผม สำหรับฟ้าฝนส้มประทานกระตกเสมอเสมอนะครับเนาะเอามือนี้ครับมาจะเศร้าจักหน่อยนะครับเพื่อนๆเนาะกาฝากเพื่อนๆไปเลยนะครับเนาะนะครับผมไก่มือไก่เป็นเขามาแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะวิ่งบนรูดบนนะครับวิ่งบนตัวเดียวนะครับผมฟันธงไปที่หลักหน่วยบนนะครับเพื่อนๆตัวเดียวรูดเก้านะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดซีเอาไว้เพียงสำนีเด้อนะครับเนาะนะครับผมในคลิปต่อไปเราจะมาเบิ่งเลขหลักหน่วยล่างหรือว่ารูดล่างนะครับรูดล่างให้รูดหลักสิบล่างนะครับเนาะหลักสิบรูดนะครับเนาะแล้วหลักหน่วยจะเด่นตัวใดนะครับเนาะก็ตัวไหนที่มันเหลือจากดับหรือว่าตัวที่มันไม่ติดไม่ติดดับตัวเด่นไม่ติดดับก็จับใส่เลยนะครับเนาะนะครับผมกับโบกีคูนะครับเพื่อนๆเนาะตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเนาะเนี่ยรูดเก้าเลยนะครับเนาะใครคิดว่าตัวใดมันบ่มาเฮากับบ่เอานะครับ นะศูนย์เก้าถึงเก้าเก้าเนี่ยครับเนาะตัวใดมันเป็นตะมาเฮากับจังคอยเอามาใส่เลขเก้านะครับเนาะเอาตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับรูดเก้าวิ่งเก้านะครับสำหรับเลขบนนะครับเนาะหลักไปที่หลักหน่วยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เราจะเพียงสำเนียงล้านเพื่อนไปเลยนะครับเนาะอยู่ดีมีแห่งจำแหน่งองตองเบอร์สุขุสุขคนนะครับเพื่อนๆลาไปเลยสวัสดีครับ